การรับสมัครสมาชิกสมาคมฌาปนกิจสงเคราะห์สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์สาธารณสุขไทย สสธท.เปิดรับสมัครสมาชิกโดยให้ศูนย์ประสานงานบันทึกข้อมูลในระบบโปรแกรมพร้อมอัปโหลดไฟล์สแกนชุดใบสมัครของสมาชิกทุกวันที่ 1 ถึง 25 ของทุกเดือนทั้งนี้หากไม่อัปโหลดไฟล์สแกนจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลการรับสมัครได้และให้ศูนย์ประสานงานโอนเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเงินค่าสมัครและเงินค่าบำรุงรายปีมาให้สสธท.ภายในวันที่ 26 ถึง 28 ของทุกเดือนให้ศูนย์ประสานงานอัปโหลดไฟล์สแกนชุดใบสมัครสมาชิกในระบบโปรแกรมสสธท.ก่อนมิเช่นนั้นจะไม่สามารถบันทึกข้อมูลการสมัครได้ศูนย์ประสานงานต้องคัดกรองผู้สมัครโดยห้ามรับสมัครผู้ที่มีประวัติการรักษาด้วยโรคตามที่ระบุในแบบฟอร์มใบรับรองแพทย์สสธท.2 หรือโรคร้ายแรงอื่นๆตามที่คณะกรรมการเห็นว่าอันตราย 20 โรคตามประกาศแนบท้ายใบรับรองแพทย์สสธท. 2 หากศูนย์ประสานงานไม่มั่นใจว่าผู้สมัครรายนั้นสามารถสมัครสมาชิกสสธท.ได้หรือไม่ให้ส่งใบรับรองแพทย์มาให้องค์กรแพทย์สสธท.พิจารณาขั้นตอนการกรอกข้อมูลสมาชิกสมัครใหม่ เข้าสู่เว็บไซต์จะเห็นหน้าเว็บไซต์ให้คลิกเลือกสหกรณ์ของท่านที่ช่องศูนย์ประสานงานกรอกชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านให้ถูกต้องแล้วคลิกปุ่มเข้าใช้งาน 2. เมื่อเข้าสู่ระบบแล้วให้เลือกระบบฌาปนกิจสงเคราะห์เมนูทางด้านซ้ายของหน้าจอเพื่อเข้าทำการกรอกข้อมูลการสมัครสมาชิกสสธท. 4. เมื่อคลิกใบสมัครไปที่เมนูแนบเอกสารนำไฟล์ชุดใบสมัครที่สแกนมาแนบประกอบการสมัครสมาชิกกรอกรายละเอียดข้อมูลสมาชิกให้ถูกต้องและครบถ้วนกรอกรายละเอียดผู้รับเงินสงเคราะห์ให้ถูกต้องและครบถ้วนหลังจากกรอกข้อมูลสมาชิกเรียบร้อยแล้วกดเซฟระบบจะแจ้งยืนยันการบันทึกข้อมูลให้กดโอเคเพื่อทำการบันทึกข้อมูลการสมัครหลังจากบันทึกข้อมูลการสมัครแล้วระบบจะแจ้งให้พิมพ์ใบรับเงิน 2. การเปลี่ยนแปลงผู้รับเงินสงเคราะห์ให้ศูนย์ประสานงานตรวจสอบข้อมูลและเอกสารให้ครบถ้วนเรียบร้อยและส่งเอกสารเปลี่ยนแปลงมาให้สสธท.โดยด่วนภายใน 7 วันหลังจากสมาชิกยื่นคำร้องเพื่อให้สสธท.ดำเนินการแก้ไขข้อมูลของผู้รับเงินสงเคราะห์ในระบบโปรแกรมให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 3. การเปลี่ยนแปลงข้อมูลของสมาชิก เช่น ชื่อสกุล ที่อยู่ ประเภท สมาชิกกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มที่สมาคมกำหนด โดยให้สมาชิกกรอกข้อมูลที่ต้องการเปลี่ยนแปลง พร้อมแนบเอกสารประกอบให้ครบถ้วน และศูนย์ประสานงานนำส่งมาให้สสธท.เพื่อดำเนินการแก้ไขข้อมูลในระบบโปรแกรมให้ถูกต้อง และเป็นปัจจุบัน 4. การโอนย้ายสังกัด ให้สมาชิกกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มที่สสธท.กำหนด โดยให้ระบุชื่อเลขสหกรณ์เดิม ระบุชื่อเลขสหกรณ์ใหม่ เหตุผลการโอนย้าย พร้อมแนบสำเนาบัตรประจำตัวประชาชน รับรองสำเนาถูกต้อง เมื่อศูนย์ประสานงานตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้นำส่งหนังสือแจ้งการโอนย้าย พร้อมแนบชุดใบสมัครสมาชิกฉบับจริง มายังสสธท.โดยด่วน เพื่อดำเนินการแก้ไขฐานข้อมูลสมาชิกในระบบโปรแกรมให้ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน 5. การลาออก ให้สมาชิกกรอกรายละเอียดตามแบบฟอร์มที่สสธท.กำหนด พร้อมระบุเหตุผลการขอลาออก พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชน โดยให้ยื่นเอกสารที่ศูนย์ประสานงาน เมื่อศูนย์ประสานงานตรวจสอบเอกสารเรียบร้อยแล้ว ให้นำส่งหนังสือแจ้งการลาออกมายังสสธท.เพื่อดำเนินการตัดรายชื่อสมาชิกออกจากระบบโปรแกรมต่อไป 6. การเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าและเงินบำรุงรายปีสำหรับสมาชิกรายเก่า เงินต่ออายุจำแนกเป็น 3 กลุ่ม ตามกำหนดการประชุมใหญ่สามัญดังนี้ กลุ่ม 1 และกลุ่ม 2 ศูนย์ประสานงานที่ประชุมใหญ่สามัญตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคมของปีปัจจุบัน ให้นำส่งเงินสงเคราะห์และเงินบำรุงรายปีที่หักจากเงินปันผล หรือที่เรียกเก็บได้ก่อนภายใน 7 วันทำการ หลังการประชุมใหญ่สามัญส่วนที่เหลือให้นำส่งไม่เกินวันที่ 31 ธันวาคมของปีนั้นๆ กลุ่ม 3 ศูนย์ประสานงานที่ประชุมใหญ่สามัญตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมของปีถัดไป ให้นำส่งเงินสงเคราะห์และเงินบำรุงรายปีที่เรียกเก็บได้บางส่วนก่อนวันที่ 31 ธันวาคมของปีปัจจุบัน พร้อมยืนยันรายชื่อสมาชิกที่เหลือ และให้นำส่งเงินสงเคราะห์ล่วงหน้า และเงินบำรุงรายปีตามชื่อที่ยืนยันภายใน 7 วันทำการ หลังการประชุมใหญ่สามัญ 7. การพ้นสมาชิกภาพ การพ้นสมาชิกภาพแบ่งเป็น 2 กรณีดังนี้ กรณีที่ 1 ศูนย์ประสานงานกลุ่มที่ 1 กลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 ไม่นำส่งเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าและเงินบำรุงรายปี ที่หักจากเงินปันผล หรือที่เรียกเก็บได้ก่อน ภายใน 7 วันทำการ หลังจากการประชุมใหญ่สามัญ สสธท.จะดำเนินการตัดให้พ้นสมาชิกภาพ ตามข้อบังคับสมาคมข้อที่ 15 วงเล็บ 5 กรณีที่ 2 ศูนย์ประสานงานทำหนังสือแจ้งรายชื่อสมาชิกที่ไม่ประสงค์ชำระเงินต่ออายุประจำปี โดยต้องให้ประธานกรรมการ รองประธาน ผู้จัดการศูนย์ประสานงาน เป็นผู้ลงนามในหนังสือเท่านั้น และส่งหนังสือพร้อมรายชื่อสมาชิกที่ไม่ประสงค์ชำระเงิน ต่ออายุมายังสสธท.โดยด่วน สสธท.จะดำเนินการตัดให้พ้นสมาชิกภาพ ตามข้อบังคับสมาคมข้อ 15 วงเล็บ 5 ต่อไป อันหนึ่งตามมติคณะกรรมการดำเนินการสสธท.ชุดที่ 7/2566 ครั้งที่ 5 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2566 ได้มีมติเห็นชอบกำหนดแนวทางปฏิบัติการเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไม่พอจ่ายเพิ่มเติมกรณีสมาชิกลาออกพ้นสมาชิกภาพประจำปี 2566 ทั้งนี้กรณีศูนย์ประสานงานแจ้งยืนยันรายชื่อสมาชิกที่ประสงค์ต่ออายุประจำปีมายังสสธท.แล้วหากถึงกำหนดไม่นำส่งเงินตามรายชื่อสมาชิกที่ศูนย์ประสานงานแจ้งยืนยันมาแล้วสสธท.จะหักเงินดังกล่าวจากเงินค่าบริหารจัดการของศูนย์ประสานงาน 0.5% ของเงินสงเคราะห์ที่สมาชิกเสียชีวิตหรือเงินอื่นใดที่ศูนย์ได้รับจากสสธท. 8. การอุทธรณ์คืนสมาชิกภาพ 8.1 สมาชิกที่ถูกตัดพ้นสมาชิกภาพตามข้อบังคับสมาคมข้อ 15 วงเล็บ 5 ยื่นอุทธรณ์ได้ทันภายใน 30 วันตามข้อบังคับสมาคมข้อ 16 นับจากวันที่ถูกตัดพ้นสมาชิกภาพหรือวันที่ได้รับหนังสือโดยได้รับความคุ้มครองต่อเนื่องตามสิทธิเดิมนับแต่วันที่สสธท.ได้รับชำระเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าและเงินค่าบำรุงรายปี 8.2 สมาชิกที่ถูกตัดพ้นสมาชิกภาพตามข้อบังคับสมาคมข้อ 15 วงเล็บ 5 ยื่นอุทธรณ์เกิน 30 วันตามข้อบังคับสมาคมข้อ 16 นับจากวันที่ถูกตัดพ้นสมาชิกภาพหรือวันที่ได้รับหนังสือต้องส่งใบรับรองแพทย์ตามแบบฟอร์มที่สสธท.กำหนดใหม่และชำระเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าและเงินค่าบำรุงรายปีโดยจะมีสมาชิกภาพสมบูรณ์และมีสิทธิ์ได้รับเงินสงเคราะห์ครอบครัวดังนี้ 1. การเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุนับแต่วันที่ 1 ของเดือนถัดไป 2. การเสียชีวิตทุกกรณีนับตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนที่ครบ 2 ปีนับจากวันที่คณะกรรมการมีมติรับยกเว้นการเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทุกชนิดทั้งนี้ต้องไม่มีประวัติการรักษาด้วยโรคที่กำหนดตามใบรับรองแพทย์หรือตามประกาศสสธท.มาก่อนการสมัคร 3. การเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งทุกชนิดนับตั้งแต่วันที่ 1 ของเดือนที่ครบ 2 ปีนับจากวันที่คณะกรรมการมีมติรับทั้งนี้ต้องไม่เคยมีประวัติการรักษาโรคมะเร็งทุกชนิดมาก่อนการสมัคร 4. กรณีการเสียชีวิตด้วยการฆ่าตัวตายสมาชิกภาพสมบูรณ์ต่อเมื่อสมาชิกภาพสมบูรณ์จากการเสียชีวิตอุบัติเหตุมาแล้ว 1 ปี 9. การอนุมัติชำระเงินเป็นกลุ่มในระบบโปรแกรมฌาปนกิจเพื่อออกใบเสร็จรับเงินต่ออายุประจำปี การอนุมัติชำระกลุ่มเมื่อสมาชิกได้ชำระเงินต่ออายุหรือคงสภาพประจำปีให้กับศูนย์ประสานงานแล้วให้ศูนย์ประสานงานรีบดำเนินการอนุมัติชำระเงินเป็นกลุ่มของสมาชิกรายบุคคลในระบบโปรแกรมเพื่อออกใบเสร็จรับเงินต่ออายุประจำปีให้แก่สมาชิกโดยมีขั้นตอนดังนี้ เข้าหน้าระบบโปรแกรมเลือกเมนูชำระเงินเป็นกลุ่ม เลือกรายการปีที่ต้องการชำระกลุ่ม และกดค้นจากนั้นเลือกสถานะเป็นอนุมัติเพื่อทำการบันทึกข้อมูล การพิมพ์ใบเสร็จไปที่เมนูพิมพ์ใบเสร็จต่ออายุสมาชิก เลือกรายการปีที่ต้องการพิมพ์ใบเสร็จ และกดค้น เลือกช่องหมายเลขที่ต้องการพิมพ์ใบเสร็จและกดพิมพ์ ระบบประมวลผล จากนั้นก็จะได้ไฟล์ใบเสร็จในรูปแบบ PDF การอนุมัติกลุ่มเพื่อออกใบเสร็จรับเงินสสธท.ขอความร่วมมือศูนย์ประสานงานอนุมัติรายชื่อสมาชิกที่ชำระเงินต่ออายุประจำปีรายบุคคลเท่านั้นเพื่อตรวจสอบฐานข้อมูลในระบบโปรแกรมให้ถูกต้องครบถ้วนสมบูรณ์ การออกใบเสร็จรับเงินของสสธท. 1. ให้ออกใบเสร็จรับเงินจากระบบโปรแกรมของสมาคมเท่านั้น 2. ห้ามศูนย์ประสานงานออกใบเสร็จรับเงินอื่นใดที่กำหนดเองซึ่งสมาคมจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น 3. การออกใบเสร็จรับเงินสมาชิกสมัครใหม่ให้ศูนย์ประสานงานทำการบันทึกข้อมูลในระบบโปรแกรมและออกใบเสร็จรับเงินจากระบบให้สมาชิกซึ่งใบเสร็จรับเงินนี้จะแสดงในแอปพลิเคชันสสธท.ของสมาชิกโดยตรง 4. การออกใบเสร็จรับเงินต่ออายุแบ่งเป็น3กลุ่มดังนี้ 4. การออกใบเสร็จรับเงินต่ออายุแบ่งเป็น3กลุ่มดังนี้ กลุ่มที่ 1 จ่ายเงินต่ออายุเป็นเงินสดก่อนการประชุมใหญ่ของสหกรณ์สามารถออกใบเสร็จรับเงินให้สมาชิกเป็นรายบุคคลได้ทันที กลุ่มที่ 2 จ่ายเงินต่ออายุโดยหักจากเงินปันผลหลังจากวันประชุมใหญ่สหกรณ์สามารถออกใบเสร็จรับเงินให้สมาชิกเป็นรายบุคคลได้ทันทีหรือภายใน3วันกลุ่มที่ 3 จ่ายเงินต่ออายุหลังจากวันประชุมใหญ่ของสหกรณ์เกิน 7 วันทำการหรือสมาชิกที่จ่ายหลังตัดพ้นสมาชิกภาพสามารถออกใบเสร็จรับเงินโดยศูนย์ประสานงานต้องขออุทธรณ์พร้อมโอนเงินต่ออายุเข้ามาให้ทางสมาคมก่อนจึงจะสามารถออกใบเสร็จรับเงินได้ซึ่งทั้ง3กลุ่มนี้ใบเสร็จรับเงินต่ออายุจะแสดงบนแอปพลิเคชันสสธท.ของสมาชิกโดยตรง 10. การจัดสรรเงินค่าบริหารจัดการศูนย์ประสานงานค่าจ้างเหมาจ่ายเจ้าหน้าที่สมาคมประจำศูนย์ประสานงานโดยแบ่งเป็นค่าบริหารจัดการดังนี้ 1. ค่าบริหารจัดการร้อยละ 1.5 ของเงินสงเคราะห์ศพสมาชิกที่เสียชีวิตของศูนย์ประสานงานโดยจ่ายพร้อมกับเงินสงเคราะห์ครอบครัวที่ทายาทได้รับ 2. ค่าบริหารจัดการร้อยละ 0.5 ของเงินสงเคราะห์ศพสมาชิกที่เสียชีวิตของศูนย์ประสานงานจะสะสมยอดจนถึงวันที่ 31 ตุลาคมของทุกปีและจะดำเนินการจ่ายให้ภายในวันที่ 31 ธันวาคมของทุกปีดังต่อไปนี้ 2.1 ศูนย์ประสานงานที่ไม่มียอดเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไม่พอจ่ายเพิ่มเติมจะได้รับค่าบริหารจัดการร้อยละ 0.5 เต็มจำนวน 2.2 ศูนย์ประสานงานที่มียอดเรียกเก็บเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าไม่พอจ่ายเพิ่มเติมจะได้รับค่าบริหารจัดการร้อยละ 0.5 แบ่งเป็น 2 กรณี กรณีที่ 1 ศูนย์ประสานงานแจ้งยืนยันรายชื่อต่ออายุประจำปีหรือแจ้งรายชื่อสมาชิกลาออกพ้นสมาชิกภาพมาก่อนการประชุมใหญ่สามัญสสธท.จะไม่นำไปหักจากเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ 0.5 หรือเงินค่าบริหารจัดการกรณีไม่มีสมาชิกเสียชีวิตกรณีที่ 2 ศูนย์ประสานงานแจ้งยืนยันรายชื่อต่ออายุประจำปีมาแล้วปรากฏชำระเงินไม่ครบตามจำนวนที่ยืนยันหรือแจ้งรายชื่อสมาชิกลาออกพ้นสมาชิกภาพมาหลังวันประชุมใหญ่สามัญสสธท.จะหักจากเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ 0.5 หรือเงินค่าบริหารจัดการกรณีไม่มีสมาชิกเสียชีวิต 11. ขั้นตอนการปฏิบัติเมื่อสมาชิกเสียชีวิต 1. ศูนย์ประสานงานแฟกใบมรณบัตรมาที่เบอร์ 02 496 1358 หรือส่งเข้ากลุ่มไลน์เจ้าหน้าที่ศูนย์ประสานงานเพื่อตัดรายชื่อสมาชิกเสียชีวิตในระบบโปรแกรมฌาปนกิจ 2. กรณีที่ 1 สมาชิกที่เสียชีวิตสมัครตั้งแต่ปี 2554 ถึง 2561 สสธท.จะจัดส่งหนังสือแจ้งยอดเงินสงเคราะห์ครอบครัวและเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือเบื้องต้นฉบับที่ 1 พร้อมส่งหลักฐานการจ่ายเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ 1.5 โดยให้ศูนย์ประสานงานลงชื่อในหลักฐานการจ่ายเงินค่าบริหารจัดการร้อยละ 1.5 แล้วส่งกลับมาให้สสธท.กรณีที่ 2 สมาชิกที่เสียชีวิตสมัครตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นไป สสธท.จัดส่งหนังสือขอประวัติการรักษาซึ่งจะขอทุกสถานพยาบาลทั้งภาครัฐและเอกชนเพื่อมาประกอบการพิจารณาการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัว 3. ศูนย์ประสานงานจัดส่งประวัติการรักษาหรือแบบฟอร์มการขอรับเงินสงเคราะห์ครอบครัวพร้อมทั้งให้ทายาทลงนามเอกสารมาให้ถูกต้องและครบถ้วนแล้วส่งมาที่สสธท.ทางไปรษณีย์โดยประกอบด้วย 1. หนังสือขอส่งหลักฐานการเสียชีวิต 2. หนังสือขอรับเงินสงเคราะห์ 3. ใบสำคัญจ่ายเงินสงเคราะห์ 4. หนังสือยินยอมและมอบอำนาจ 5. ชุดใบสมัคร 6. เอกสารการเปลี่ยนแปลงผู้รับผลประโยชน์ 7. สำเนาหน้าสมุดบัญชีศูนย์ สำหรับเอกสารผู้เสียชีวิตประกอบด้วย 1. สำเนาใบมรณบัตร 2. หนังสือรับรองการตายหรือใบรับแจ้งการตาย 3. สำเนาบัตรประชาชน 4. สำเนาทะเบียนบ้านประทับคำว่าตาย 5. สำเนาทะเบียนสมรส กรณีประเภทสมทบ คู่สมรส 6. สำเนาเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลถ้ามี เอกสารสำหรับผู้รับเงินสงเคราะห์ประกอบด้วย 1. สำเนาบัตรประชาชน 2. สำเนาทะเบียนบ้าน 3. สำเนาเปลี่ยนแปลงชื่อสกุลถ้ามี 4. สสธท.จะโอนเงินสงเคราะห์และคืนเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือพร้อมเงินค่าบริหารจัดการศูนย์ประสานงานร้อยละ 1.5 ให้ศูนย์ประสานงานภายใน 90 วัน หลังจากได้รับเอกสารครบถ้วนถูกต้องเมื่อโอนแล้วจะแจ้งรายละเอียดการโอนให้ศูนย์ประสานงานทราบเพื่อให้ติดต่อกับทายาทผู้เสียชีวิตในการรับโอนเงินสงเคราะห์ครอบครัวและเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือ 4. กรณีที่ 1 สสธท.จะอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวภายใน 90 วันหลังจากได้รับเอกสารครบถ้วนถูกต้องแล้วจะส่งหนังสือขออนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวแล้วคืนเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าคงเหลือพร้อมเงินค่าบริหารจัดการศูนย์ประสานงานร้อยละ 1.5 และแจ้งการโอนเงินให้ศูนย์ประสานงานทราบกรณีที่ 2 การพิจารณาประวัติการรักษา สสธท.จะเสนอประวัติการรักษาต่อคณะกรรมการพิจารณาเงินสงเคราะห์ครอบครัวคณะกรรมการอำนวยการและคณะกรรมการดำเนินการโดยถ้ามีอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัว สสธท.จะดำเนินการตามกรณีที่ 1 แต่ถ้ามีมติไม่อนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัว สสธท.จัดส่งหนังสือเรื่องขอยกเลิกการเป็นสมาชิกพร้อมคืนเงินค่าสมัครเงินสงเคราะห์ล่วงหน้าเงินบำรุงรายปีและเงินต่ออายุประจำปีโดยโอนเงินผ่านระบบ SCB Business Net และแจ้งการโอนเงินให้ศูนย์ประสานงานทราบ 5. ศูนย์ประสานงานสามารถตรวจสอบสถานะการจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวได้ผ่านโปรแกรมฌาปนกิจโดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. เข้าสู่ระบบโปรแกรมฌาปนกิจสงเคราะห์สสธท. 2. เลือกเมนูระบบฌาปนกิจสงเคราะห์ 3. เลือก List เมนูจากนั้นเลือกทำรายการ 4. เลือกตรวจสอบสถานะเงินสงเคราะห์ 5. ค้นหาจากปีเดือนที่สมาชิกเสียชีวิตและเลขฌาปนกิจของผู้เสียชีวิตจากนั้นกดค้นหา 6. สมาคมกำหนดแนวทางการปฏิบัติในการอนุมัติจ่ายเงินสงเคราะห์ครอบครัวให้กับสมาชิกที่สมัครตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปี 2561 ที่เสียชีวิตทุกรายโดยไม่ต้องขอประวัติการรักษา